เร็ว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 คุณมาแล้วแล้วคุณโผล่มาแล้ว
เจอแล้วค่ะคาปิบาร่า
ตามไปนั่นไงนั่นไงลงน้ำแล้วคาปิบาร่าลงน้ำแล้ว เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวดูตัวนี้ตกน้ำนะเราอยู่ที่กรงของลิงกระรอกนี่เราเจอลิงหลุดมานอกกรงหนึ่งตัวแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราช่อง The Icon Family
ช่องที่มีแต่กิจกรรมครอบครัวสนุกๆค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
มินิซูธัญบุรี
มินิซูธัญบุรีเป็นสวนสัตว์เปิดใหม่แนวมินิมินิเล็กๆนะครับ แต่ไม่ใช่สวนสัตว์ที่บอกว่าย้ายมาจากเขาดินเนาะอันนั้นยังอยู่ในโครงการที่จะเริ่มทำนะครับแต่อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์เล็กๆเพื่อสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะ
เปิด เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนของชุมชนนะคะ
วันนี้อยู่ใกล้บ้านเราก็เลยมาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างโอเคไหม
ใช่
ไปเลย เมื่อมาถึงแล้วก็ผ่านจุดคัดกรองแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ ทุ่งกระเรียนไทย อันนี้คือ นกกระเรียนสายพันธุ์ไทยด้วยนะ ใช่ไหมฮะประวัตินะ
มีสองตัว
แอบอยู่ตรงนู้นไกลๆสองตัวค่ะ
โอ้โห มองไม่เห็นล่ะกล้องไม่สามารถทำได้ เขาบอกนกนี้เป็นนกที่ตัวใหญ่ใช่ไหมสูงนะครับแล้วบินได้ด้วย สงสัยจะเขินพวกเราไปแอบอยู่สักไกลเลย ห้ามแหย่และรังแกสัตว์ แต่ก่อนได้ข่าวว่าเขาสูญพันธุ์แล้วนะ จริงๆนะ
เหรอคะ
แต่ทำไมปัจจุบันถึงกลับฟื้นขึ้นมาได้ อันนี้เราพยายามมาหาเจ้าตัวคาปิบาร่านะหนูยักษ์เนี่ยนู่นมันแอบอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นลูกไหมนู่นนู่นมันร้อนมันร้อนเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนู้นดูตรงนู้น
เนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนู่นนู่น
เจอแล้วค่ะคาปิบาร่า
ตามไปนั่นไงนั่นไงลงน้ำแล้วคาปิบาร่าลงน้ำแล้ว
ลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำแล้ว นี่ไงตัวนี้ตัวนี้
เหมือนฮิปโปอ่ะ
อือหือ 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 เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวดูตัวนี้ตกน้ำนะ ลงแล้วลงแล้ว
ร้อนร้อน
ลงแล้ว เป็นไงลูก
น่ารักไหม
อุ้ยน่ารักมากแต่
เหมือนตัวอะไร
เหมือนฮิปโปผสมกับแมว
ว้า ฮิปโปผสมแมว
ดูมันกวด
อุ้ยร้องด้วยฟังเสียงฟังเสียงเขาร้องด้วย มินิซูธัญบุรีตั้งอยู่ในโครงการ New Zoo Project ของสวนสัตว์แห่งใหม่ที่จะก่อสร้างและก็แล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช 2570 นะครับผม minizoo มีพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ มีสัตว์อยู่ก็ไม่กี่ชนิดเองนะครับ เป็นสวนสัตว์เล็กๆ มินิมินิเนาะตามชื่อเลย เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกับสัตว์ใน minizoo กันนะครับ ตามกันมาเลย ตรงนี้เป็นศาลาที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ New Zoo Project ที่กำลังจะก่อสร้างนะครับผม รูปแบบสวนสัตว์ใหม่นี่ก็ดู modern ดีนะครับ
ปีหน้าเริ่มสร้างแล้วครับ กี่ปีครับโครงการ
ทั้งหมด 300 ไร่
ที่พี่เขาบอก mini zoo อยู่แค่บริเวณนี้
นี่เป็น อันนี้ย้ายมาจาก
โซนเล็กเรียวนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ minizoo นะครับ ประมาณ 4-5 ไร่ ในพื้นที่ด้านหน้านี้นะครับ กว้างๆนี่ก็คือเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่ในอนาคตเนาะ เย
เราจะมาเที่ยว้ได้ปี68
ใช่ไหม68 เปิดเฟสแรกเนาะ70 อีกกี่ปีอีก 5 ปีเดี๋ยวเราได้ชมกัน โอ้วาดรูปน่ารักมากเลยลีเมอร์ดูสิ
หนูเห็นแล้ว หนูเห็นลีเมอร์แล้วมันอยู่นู่น
ไหนคะ
อุ้ย
ไหน
นู่น
อ๋อ แอบอยู่ในกรง
ตาลายวิ่ง
จ้าเอ๋ลีเมอร์จ้าเอ๋ โอ้โหตอนนี้เราอยู่กันที่กรงลีเมอร์นะครับ นะแต่น่าจะอากาศร้อนนะครับลีเมอร์ก็แอบอยู่
มาหน้า
ในรูในห้องนอน ลีเมอร์
อู้
ทำไมลูกลีเมอร์มันไปไหนอ่ะ
ลิมเมอร์มันแอบค่ะ
ลิเมอร์อันนั้นเป็นบ้านของมัน
ลิมเมอร์ง่วงแล้ว
อ๋อแอบไปอยู่บ้าน เขานอนกลางวันหรือเปล่าลีเมอร์เนี่ย
เขาไม่ได้นอนกลางวัน เขาเป็นคนขี้เกียจ
นี่นะครับเราอยู่ที่กรงของลิงกระรอกนี่เราเจอลิงหลุดมานอกกรงหนึ่งตัวแล้ว
อ๋อลิง
ลิงเป็นตัวสามตัว ลิงสามตัวพ่อแม่ลูก
หรอ
ใช่
ไหนอะตัวจริงอยู่ไหนอะ
เขาบอกว่าเขาชอบกินใบไม้ถั่วแล้วก็แอปเปิ้ลแล้วก็แมลง
ไหน
แต่ก็มีเห็นอยู่ตรงนี้นะเนี่ย 3 ตัว
อ๋อกินพืชกินถั่วกินผลไม้แล้วก็กินแมลงได้ด้วย
มันตกพื้นแล้วมันตกพื้นเลย
นี่ลิงออกมาแล้วลูก ข้ามสะพานหน่อยค่ะ
สะพานนี้มันยากมาก
โอ้โห
เพราะมันลื่นแล้วก็หมุนได้ง่าย
อ๋อไม่ใช่ไม้ไผ่เขาวาง ไม่เท่ากันต่างระดับ โอ้ยากมากสำหรับเด็ก อ้าวไปโอ้เล็กคูณวาดน่ารักเลย
และคุณหลับอีกแล้ว ในบ้าน
ไหนคะ
ไหนไม่เห็นหน้ามันเลยหน้ามันน่าเกลียดมาก
มันน่าเกลียดอะไร
ไหนว่าเดี๋ยวให้
มันอยู่ในบ้านอีกแล้วลูกมันแหลบแบบมันอากาศมันร้อนน่ะ
อย่างน่า
สัตว์เขาก็นอนกลางวันได้นะ ใช่ไหม
แล้วมันมีอีกบ้านหนึ่งอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
ใช่ไหมตาเอง
และคนกินไข่ปลาใบไม้ผีเสื้อ หนอนงู
งูก็กินเหรอ
กิน
ไหนคะงู
จริงเหรอคะ
หนอนหรือเปล่า
งู
โอ้ยตายแล้วเล็กคนกินงูก็โดนกัดฉกฉกเลยฉก
งูจะกินและคูหรืองู
งูก็มากินเล็กคูนแทน
เออ
นี่เขาหลับอยู่เดี๋ยวดูครับเล็กคูนเขาหลับ
งูมันยังบอกกันว่าเขากินงู
เออนี่ไงออกมาแล้วคุณพ่อ
นี่ไง
อู้อย่างนั้นหรอกเลย
ออกมาแล้วด้วยตัวนี้ออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วออกมาแล้วโชว์ตัวหน่อยจ้า มีเกาด้วย สถานีต่อไปของเราไปดูเต่า
ไปค่ะไป
ไปข้ามสะพานไม้ไผ่แล้วครับ เต่าบึงหัวเหลือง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 
เฮ้ยเห็นเต่า
ไหนคะ
เต่าอยู่นู่น
ไหนอ่ะ
นู่นอยู่ในถ้ำ
โอ้โห เนี่ย ร้อนอีกแล้วเขาก็เลยไปแอบอยู่ข้างในเหมือนเดิม
อุ้ยเต่า
อ๋อ
อุ้ยตรงนี้ก็มีเต่าน่ารักมากเลย
เต่าสุคาต้าค่ะเต่า
อ๋อตัวนี้สุคาต้าใช่ไหม ว้าว แน่สุคาต้าเต่าสุคาต้า
โอ้ยสุกตาทำไมเขาวาดเหมือนจริงจัง
อันนี้ภาพจริงเลยเลย
เอาไป
จบไปแล้วนะครับสำหรับ minizoo ของพวกเราเป็นไงบ้างคะ
รวดเร็วมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะมินิมากเล
เพราะว่า อ๋อมันมินิมากเลยเดี๋ยวเรามาดูซิลองสรุปซิว่าเฮ้ยมันมีสัตว์อะไรบ้างใน
ย
minizoo ของพวกเรา
และคู
นะคะ
หนูยักษ์ลิง นกแก้ว
นกกระเรียนไทย
ไม่มี น <laughs> กแก้ววันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับอ้าวลาแล้วลูกลาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย
จู้